ครับ BYD Dolphin OTA Update เวอร์ชัน 1.5.0 นะครับ ถ้าใครอัปเดตแล้ว ก็จะมีหน้าตาของจอกลางแบบนี้นะครับ ทีนี้จะสังเกตว่า คนที่ต้องการปิดหน้าจอกลางนะครับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนาะ เวลาขับรถเนี่ย แสงจากหน้าจอกลางมันก็จะแยงตาหน่อยนะครับ ถ้าใครต้องการปิดปุ่ม ปุ่มมันหายไปนะครับ ก็ให้มากดตรงบาร์ควบคุมนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ กดค้างไว้นะครับ สังเกตเราสามารถที่จะปรับแต่งปุ่มนะครับ ที่อยู่ตรงบาร์ด้านล่างได้นะครับ ปุ่มไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ตัดออกครับ ปกติผมไม่ได้ใช้หมุนจออยู่แล้วครับ ผมก็ตัดหมุนจอออก แล้วผมก็เอาเปิดปิดหน้าจอเห็นไหมครับ ปุ่มเปิดปิดหน้าจอเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ปุ่มแยกจอตรงนี้นะครับ เป็นสองฝั่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้ผมว่าลบออกนะครับ ผมก็เพิ่มตรงระบบระบายอากาศเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็แตะตรงไหนก็ได้ครับ เพื่อให้การทำงานเข้าสู่โหมดใช้งานปกตินะครับ